ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของแม่น้อยต่ออีกเนาะพี่น้อง ครับมื้อคืนวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกเก้า ลาวพัฒนาออก ห้าเก้าหก สี่หกเก้า ครับเลขล่างก็ออกหกสี่เนาะพี่น้องเนาะ ออกเลขพศ ตรงตรงเลยพี่น้องหกเก้าพศกับหกเก้าเนาะพี่น้อง ครับของแม่น้อยงวดที่ผ่านมาก็เสียดายพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ วันพุธที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้าลาวพัฒนาแม่น้อย บนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ดมาหกนะพี่น้องเนาะแต่ว่าหนึ่งสองสามนี่บ่มาพี่น้อง หกหนึ่งหกสองหกสาม ออกหกสี่มึงโด้พี่น้องเลย ครับ หลุดไปแต้มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ กับลาวพัฒนาแม่น้อยนะครับ ครับลาวพัฒนาแม่น้อย
ซาเล้งอยู่หม้องเก่า
ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับเจ็ดกับแปด ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับ สองเจ็ด สองแปด สามเจ็ด สามแปดนะครับ สี่เจ็ด สี่แปดนะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง อืม ครับ นี่นะครับ กันนะพี่น้องเด้อ สองหก สามหกนะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกเก้า ลาวพัฒนาแม่น้อยบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด วินสองสามสี่หกเจ็ดแปดนะพี่น้อง ครับสองเจ็ดสองแปดสามเจ็ดสามแปดสี่เจ็ดสี่แปด กันสองหกสามหกนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับที่ให้ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม